ครับวันนี้ ฟิลิปจะพามาทำพิซซ่า นี่
ไหน ซองนี่มาจากนอร์เวย์เนี่ยแม่ดูสิ ผงพิซซ่า เอามาจากนอร์เวย์
อันนี้ก็
อันนี้เราไปเจอที่แมคโครดีใจมากแผ่นทำพิซซ่า เราไม่ต้องทำแป้งเองใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดเนื้อ หอมใหญ่ก่อนผัดหอมใหญ่ก่อน หอม ใส่เนื้องูหรือเปล่านี่ใส่เนื้อลงไป เอาใส่ผงพิซซ่าได้แล้ว
อันนี้ใส่ในนี้
ใช่
อันนี้ใส่ในนี้
ใช่แกะถุงแล้วใส่เลยลูก ใส่ให้หมดเลย จับไอ้นี่ไว้จับนี่ไว้ ให้แม่ทำดีกว่าไหม มันไม่อยากเอสพี่ให้เอส มึงนี่อย่าเอาอันขั้นกระทะหันไปทางนั้น น่ะมันสิความเห็นบอ นะให้แม่เอสนะเฮ้ย โอ้โหเละตุ้มเป๊ะมากเลย เป็นพิซซ่าไหมเนี่ย
จะเป็น
จะเป็น ให้แม่ทำมา ฟิลิปนาตัวอยากเอสคู่อ่านที่โกะเบิ้งนะ หอมมากเลย
ครับอย่าพุ่งเลยจะคน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคน่าจับที่คน
เอออ่ะ
เอามาทุกคน
ที่อยู่ใกล้หลาย คนแม่ใส่น้ำสักน้อย เดี๋ยว
หอม
อย่าพ้าอย่าพ้าใส่น้ำกัน
แม่มาพอ
อ่ะคน คนเบาๆ เป็นอะไรที่เละมาก เออไปได้กินพิซซ่ามาเลยนะ <laughs> เร็ว ไหว โอ้ย
ได้กินสิไม่เป็นจะไม่ได้กิน
ใช่เนยเหรอ
ถ้าอันนี้มันมันนะโอ้โห
เนื้อมันหนาแน่นไปก็
เยอะเกิน
ใส่ให้เต็มเกลี่ยให้เต็มให้เต็มที่ให้เต็มหน้าแป้ง
พี่ทำอยู่
แม่เดี๋ยวแม่เอสให้เบิ่งแม่ให้เบิ่งละ
พี่คิดว่ามันเยอะเกิน มัน
เนี่ย
นี่
เอาเนื้อให้เต็ม
โอเค
ค่ะ แล้วใส่ onion เข้าไปลงข้างบน พี่ต้องกินผักมั่งนะไม่อุตส่าห์ไม่ใส่อะไรแล้วนะใส่ onion โอเค เอา onion ใส่ข้างบนดิ onion ที่แม่หั่นน่ะ ใส่ onion ได้ไหม หอมพิซซ่าชอบชีสเยอะๆเปล่า
ชอบชีสเยอะๆชอบอะไร
โอ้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  เอาสิกินไม่ได้กินก็อยู่นี่ละ เอาชีสหกหมดเลย
จะใช้ไม่ได้
เอาเข้าเดี๋ยวเอาเข้าตู้อบถอยแม่เสียวเข้า ความร้อน200โอเค20 นาที โอ้ เอ็ดกันเต้น น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ชีส เอาจานไม่ใช่เลยไหมล่ะ ร้อนร้อนเอาร้อน
แซ่บ
แซ่บ ยกจัมเปอร์ด้วย <laughs> เดี๋ยว
ติดตามช่อง Philip Hansen นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย